เอามาเข้าสู่เรื่องการเมืองกันสักนิดหนึ่งนะคะ ล่าสุดคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐหรือพปชรเนี่ยได้มีการลาออกจากตำแหน่งดังกล่าวแล้วนะคะ และที่สำคัญยังลาออกจากสมาชิกของพปชรด้วยเช่นเดียวกัน โดยนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐได้ลาออกจากตำแหน่งดังกล่าวแล้วนะคะ แล้วก็ยังลาออกจากสมาชิกด้วย ยื่นหนังสือลาออกถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีผลตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาทั้งนี้นางนฤมลได้แจ้งเหตุผลการลาออกดังกล่าวว่า เนื่องจากได้รับผิดชอบหน้าที่ตามกฎหมายในตำแหน่งเหรัญญิกพรรคครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว บอกแค่นี้นะคะ ส่วนทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็กล่าวถึงกรณีนางนฤมลลาออกก็บอกว่ายังไม่ทราบเรื่อง และยังไม่ได้คุยกันว่ามีปัญหาอะไรถึงลาออกเพราะว่าช่วงนี้ตนไม่ได้อยู่กรุงเทพ ขณะที่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องเช่นเดียวกันค่ะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
น้อยใจอะไรไหมคะที่ประกาศลาออก
ไม่ทราบยังไม่ได้คุย อ๋อพอดีไม่อยู่กรุงเทพเลยครับผมเดี๋ยวจะลองโทรหาดูให้เป็น
นี้ต้องเลือก คนใหม่ กรรมการบริหารพรรค พร้อมหรือยัง
เขาก็มีรองเลขารองเห็นอยู่แล้วนี่ฮะท่านรองกรรมธิการ
ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมครับการลาออกของอาจารย์ใหม่
ไม่มีพรรคก็ยังเดินหน้าต่อ
ท่านน้อยใจเรื่องตำแหน่งหรือเปล่าครับว่า ไม่ได้
ไม่ทราบ
ช่วย
ไม่ได้คุยกันเลยเลยแยกกันครับ
คุณนฤมลนะครับลาออก
คุณนฤมลนะคะลาออก
ไม่รู้ยังไม่ทราบยังไม่ทราบ
จากทุกตำแหน่งในพรรคเลยนะคะท่าน
ยังไม่ทราบยังไม่ทราบ
แล้วจะมีความชัดเจน
ลาออกเมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อสักครู่เองเลยค่ะ
อ๋อ
เป็น
แล้วตอนนี้คือยังไม่มีการบอกไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่ทราบเดี๋ยวไปดูก่อน
ก่อนหน้านี้ท่านน้อยใจอะไรหรือเปล่าครับ